ได้ข่าวว่า นักดนตรีออกยกแผงเลยเหรอหนู วาย รักองค์กร <laughs> กราบสวัสดีค่ะ แม่ชมรมผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายนะคะ <laughs> อืมโอ้ย โอ้ย ตายแล้ว คายอ้อนี่ทำงานเร็วดีนะคะ ใช้ชีวิตแบบทุลักทุเลดี <laughs> เชียสค่ะ อืม อ่า โอ้ย อร่อยจังเลยอ่ะ อืม ตายแล้ว โอ้ย ได้ยินข่าวว่าแบบ เชิญนักดนตรีออกเหรอคะ เชิญลูกน้องออก โอ้ย อืม อือหือ เชิญนักดนตรีออก อือหือเนี่ยก็ เฮ้ย ตามจริง ก็ ก็เป็นคนรักองค์กรไม่ใช่เหรอ งงงงตะกะนิดๆอ่ะแบบ อะไรวะ <coughs> เมื่อสองสามวันที่แล้วแม่ ประกาศแบบ ยกเลิกงานนะคะ ไปแบบโทรไปยกเลิกงานกับเจ้าภาพ เนาะ เออ แล้ววันนี้แบบ อุ๊ย ลูกน้องออกยกแผงเก้าคน ป๊าด แม่ อุ๊ย อะไรนี่ ไหนบอกรักองค์กรไง โอ้ นักดนตรีกลุ่มนี้เขาก็อยู่มานานนะ เออ แบบ จะ เฮ้ย ให้เขาออกแบบนี้แล้ว อะไรยังไง เขาอุตส่าห์ รักเขาอุตส่าห์เทิดทูนเขาอุตส่าห์แบบ นะ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่มา ตายแล้ว ไป ไปเชิญเขาออกแบบนี้แบบ มันจะดีหรอ อ๋อ สงสัยแบบ ต้องการแบบปรับเปลี่ยนนะคะ ระบบใหม่ คนใหม่เนาะ อืม ก็จะเอาแบบคนของผัวนะคะ เข้ามาแบบทำงานตรงนี้แบบโดยตรงนะคะ <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว โอ๊ย เหมือนได้ยินแบบ ไปได้ยินมาว่า ทีมงาน ทีมดนตรีเนาะ เออ ได้ยินแบบผัวบ่นว่าแบบ ทีมดนตรีอะทำซาวเสียงไม่ดี เล่นยังไงให้เสียงเขาไม่ดี อุ๊ยมันแบบมันเกิดมาจากอันนี้หรือเปล่า ฮะ ซาวเสียงไม่ดี เออ โอ๊ยตายแล้ว สรุปแล้วเป็นเป็นที่นักดนตรีใช่ไหมคะไม่ได้เป็นที่นักร้อง เหตุผลที่แบบ ต้องเปลี่ยนนะคะทีมนักดนตรีก็คือ เอ่อ ซาวเสียงไม่ได้ นะคะ เออคนร้องไม่ผิดค่ะคนร้องไม่ผิดเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ อืม เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหานะคะที่ถูกต้องนะคะ เอ่อก็คือต้องเปลี่ยนนักดนตรีนะคะนี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะ เอ่อ นักร้องอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องไปแบบฝึกร้องเพลงอีกนักร้องไม่ต้องไปแบบ ฟังคนโน้นคนนี้พูดว่าแบบเวลาเขาบอกอุ๊ยเสียงร้องเหมือนเป็ดเทศอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เป็นไร แบบเสียงดีไงเสียงดี เสียงดีไง เออจะจะเอาอะไรมาแบบนักร้องไม่ผิดค่ะมันผิดที่ซาวเสียง มันผิดที่ซาวเสียงแม่ อืม ซาวเสียงแบบ ทำเสียงไม่เป๊ะไง อืม โอ๊ยตายแล้ว สงสัย สงสัยว่า กะจะ save cost ด้วยเนาะแม่เนาะ กะจะ save cost ด้วยแหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือไม่มีงานแล้ว เดือนนี้ไม่มีงานนะคะเดือนหน้าไม่มีงาน เดือนหน้าหน้าไม่มีงานและเดือนหน้าหน้าหน้าไม่มีงานนะคะ <laughs> ก็ ก็เลยต้อง save cost นิดนึงนะคะ save cost นิดนึงค่ะ ก็ หางเครื่องก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะนักดนตรีก็ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็ เราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่า ว่าคายอ้อเนี่ยจะแบบ ทำให้เราได้เห็นอะไรอีกนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ผู้ใดจีชนะและสู คายอ้อหรือพอแก มาดูกันค่ะว่าทีมไหนจะชนะ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ปากก็บอกรักองค์กรรักองค์กร แต่เธอจะมาทิ้งคนที่ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่เธอมาแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เออมันดูเนรคุณน่ะเธอ ตายแล้ว โอ้ คือแบบ อะไรก็ไม่รู้เซอร์ไพรส์แบบ แต่ละวันแบบเซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มากแม่ แล้วก็ล่าสุด ล่าสุดเพิ่งได้ยินมานะคะ ว่าจากที่จะเลื่อนเนี่ยจัดงานวันเกิด จากที่จริงอ่ะจะจัดงานวันเกิดวันที่เก้าเลื่อนไปเป็นวันที่สิบสองจ้า ก็เลื่อนได้นี่ ก็เลื่อนได้นี่ <laughs> เออ ตอนแรกก็จะจัดวันที่เก้าให้มันตรงกับพ่อเขาใช่ป่ะ เออ แต่วันนี้แบบ เลื่อน เลื่อนงานอ่ะ ว้าย ก็ ก็เลื่อนได้นะ ก็ไม่เห็นว่าแบบ จะเป็นปัญหาหรือแบบอะไรเลย <laughs> ว้าย เห็นแว่วๆมาว่าแบบ ทางแบบ ทางสัตว์เลื้อยคลานอ่ะ เขาจะมีแบบ มีเซอร์ไพรส์ด้วย อุ๊ย โอ้ รู้สึกแบบตื่นเต้นจังเลยอะค่ะ ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นมากแบบ อุ๊ย เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน เขาจะแบบขอกันแต่งงานหรือยัง เออ จะแต่งวันไหน จะจดทะเบียนวันไหน อะไรเงี้ย <laughs> เออ แล้วจัดงานแม่เอ้ย จัดงานนี่ดูสมบุกสมบันเนาะ ไม่ยอมเสียไม่ยอมกระเด็นสักบาทแม่ จัดงานยังเก็บค่าเข้าห้าร้อยเก้าสิบเก้านะ ถือเหล้าถือเบียร์ไปเองนะจ๊ะ <laughs> โอ๊ย หามึง มึงก็ตอบแทน เอฟ ซี มึงหน่อยค่ะ ตอบแทน เอฟ ซี มึงแน่บ่แม่นว่าอันสิเอาสิเอาอีหยังก็สิเอาไปเบิด โอ๊ย แทนที่เสียห้าเก้าเก้าเนี่ย เข้าไปแล้วจะแบบ มีของกินของอยากเนาะสู อู้ได้ถือเหล้าถือเบียร์ไปเองอีก โอ้กูงึดเลย โอ๊ย มึงอย่าหาเห็ดเด้อ มึงอย่าหาเห็ดเด้อขัดสิจัดงานวันเกิดแบบ โอ้ย ถูๆไถๆเสียมึงอย่าเฮ็ดซะ มึงอย่าเฮ็ดนะ กูเห็นเราแบบ โอ้ยสภาพ มึงไปดูผู้ใหญ่บ้านจ้ะ มึงไปดูผู้ใหญ่บ้านเขาจัดงานวันเกิดนะ ดูว่าเป็นตัวอย่าง ดูว่าเป็น reference นะคะ เออ นะ ดูไว้ค่ะ เขาจัดงานแบบ โอ้โห ที่แบบอลังการงานสร้างอ่ะ มึงเห็นไหม จัดงานแบบจัดเต็ม เหล้ายาปลาปิ้ง เขาซื้อแอลกอฮอล์ไปเป็นแสน เครื่องดื่มเขาซื้อหมดเป็นแสน ผู้ร่วมงานสองร้อยคน จัดบุฟเฟ่ให้ เอฟ ซี นี่แบบกินแบบอิ่มหนำสำราญ ไม่ใช่บุฟเฟ่สิ โต๊ะจีน จัดโต๊ะจีนให้ เอฟ ซี กิน เอฟ ซี ไม่ต้องเสียสักบาท สลึงหนึ่งก็บ่ได้เสีย โอ้ยเบิ่งติล่ะ ผู้ใหญ่บ้านเขาใจเขาใจกับ เอฟ ซี ขนาดไหนเพราะ เอฟ ซี อ่ะสนับสนุนเข้ามาตลอด อุ้ยพวกสูเฮ็ดให้เบิ่งอุ้ยเฮ็ดให้ครึ่งหนึ่งเขาบ่ อีหยังก็แบบมีแต่จะเอาจะเอา แหม นี่แหละนะก็ไม่แปลกใจที่พวกมึงไม่เจริญ